วิวัฒน์นะคะ รองโฆษกพรรคเพื่อไทย แล้วก็เป็นหนึ่งในคณะทำงานของศูนย์ติดตามผลกระทบจากการชุมนุมนะคะ ก็วันนี้ก็จะมีประเด็นอยู่สองประเด็นที่จะมากราบเรียนท่านพี่น้องสื่อมวลชน ประเด็นแรกก็คงจะสืบเนื่องจากการชุมนุมนะคะ ก็เป็นผลกระทบจากการชุมนุมที่ท่านอนุสรณ์แล้วก็ท่านลดาวัลย์ได้กล่าวไปแล้วนะคะ ก็อยากจะ ฝากนะคะ วิงวอนไปยังกปปส.ว่าขอให้หยุดทำร้ายประเทศไทย หยุดแช่แข็งประเทศไทย หยุดทำร้ายเศรษฐกิจ การชุมนุมที่มีมานะคะ หลายเดือนก็เป็นระยะเวลาที่นานพอแล้ว การแก้ปัญหาก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้อย่าง จริงจังนะคะ แล้วก็ เห็นว่าควรจะกลับเข้ามาสู่ครรลองของประชาธิปไตย ใช้กฎกติกาอย่างแท้จริงได้แล้ว หยุดความยืดเยื้อต่างๆ หยุดการเล่นเกมการเมือง หยุดการทำร้าย คู่ต่อสู้ทางการเมืองอย่างไม่ยุติธรรม เอาแต่สร้างปัญหาความรุนแรงนะคะ ผลกระทบต่างๆที่เราเห็นกัน ความเกลียดชัง สร้างค่านิยมที่ไม่ดีต่อสังคม โดยเฉพาะกับเด็กนะคะ ซึ่งการเอาชนะค้าคานโดยที่ไม่คำนึงถึงส่วนรวมแบบนี้ จะเกิดปัญหาต่างๆมากมายกับประเทศไทย โดยเฉพาะเรื่องปัญหาเศรษฐกิจ ทั้งภาคการค้า การลงทุน การส่งออก รวมทั้งการบริโภคภายในประเทศด้วย เพราะฉะนั้นปัจจัยต่างๆเหล่านี้ก็เป็นหนึ่งในตัวชี้วัดว่าประเทศเรานะคะจะเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างไร หากตัวใดตัวหนึ่งที่กล่าวไปทั้งการค้า การลงทุน การส่งออก แล้วก็การบริโภคภายในประเทศได้รับผลกระทบ ก็จะเกิดปัญหาทางเศรษฐกิจอย่างยืดเยื้อ แล้วก็ไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงที ก็อยากจะฝากถามไปด้วยนะคะ หรือถ้าเกิดยังไงก็ต้องไปดูที่ทางภาคเอกชนนะคะ ว่าเขามีการเรียกร้องมาอย่างไร ในส่วนประเด็นที่สองที่วันนี้ดิฉันจะขอฝากไปยังท่านพี่น้องสื่อมวลชน ก็คือขณะนี้เราได้รับทราบมาว่ามีนักการเมืองกลุ่มหนึ่ง กำลังพยายามนะคะ ล็อบบี้ให้มีการเลือกตั้งที่ผ่านมาวันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ให้เป็นโมฆะ ทั้งๆที่การเลือกตั้งที่ผ่านมานะคะ การเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์เนี่ยเสร็จสิ้นไปแล้วเกือบสามร้อยสามสิบเขต อันนี้เป็นข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการ ประชาชนก็ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกัน พอดิฉันทราบเรื่องนี้ค่ะ ดิฉันก็ไม่สบายใจนะคะ ก็อยากจะฝากไปทางองค์กรอิสระว่าอยากจะให้มีการตัดสินเรื่องต่างๆ อย่างเที่ยงธรรม เป็นธรรม เป็นกลาง ใช้ข้อกฎหมาย แล้วก็ไม่กระทำการสองมาตรฐานค่ะ ก็วันนี้ก็จะฝากไว้เท่านี้ค่ะ